จ๋า
นี่คือสระอาเอามอม้ามาใส่
อา
อ่านว่ามออา
มา
เก่ง นี่คือสระอา เอาตอเต่ามาใส่ อ่านว่าตออา
มา
ไม่ใช่ตออา
โตตา
อะไรนะคะ
ตา
เก่ง นี่คือสระอาเอาขอไข่มาใส่
อา อา อา
ขอไข่มาใส่ อ่านว่าขออา
จ๋า
เก่ง ปรบมือให้ตัวเองหนึ่งทีค่ะ สวัสดีค่ะ สวยๆด้วย
จ๋าที่นู่นนะ
ถ้าอยากกินอาหารอร่อยต้องไปที่ร้าน วังอะไร วังล่มเมือง ถ้าอยากผอมต้องกินชาอะไร ชายิว ถ้าอยากสดชื่นต้องกินส้มอะไร ส้มเจนะบ๊ายบายพี่ๆจ้า ทำอะไรน่ะ เอา เอา เดี๋ยวตกนะไม่เอาแบบนั้น